ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ซาสึเกะ วูฟกันเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมของ rov กันเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับการลงแรงนะครับในวันนี้นะฮะ ผมก็จะเล่นเจ้าตัวของ Valhein นะครับ ซึ่ง Valhein เนี่ยมันไม่ได้มีการปรับแต่อย่างใดนะฮะ ผมก็จะเลือกเจ้า Valhein เนี่ยไปเลนของ Abyssal Dragon นะครับ หรือเลนมังกรใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูกันว่าเกมนี้มันจะออกมาเป็นในรูปแบบใดนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามก็ฮีโร่ ซี ซีค่อนข้างที่จะหนาเลยนะฮะ ครับก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Valhein นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวของ Valhein เนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมและกลางเกมนะครับ ถ้า late game แล้วมันจะประสิทธิภาพฮีโร่ของ Valhein มันจะลดน้อยลงนะครับ เราก็มาบวกตรงกลางนะครับช็อตนี้นะฮะ ก็ยิง stun คล้ายๆไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้แก๊กเราซ่ามากเลย จะตายละแก๊ก โอเคเราก็มาเก็บ creep ตรงกลางนะครับ ซึ่งจะเป็นการเร่งฟาร์มแล้วก็ gank ไปในตัวนะครับ ผมก็เดินมาเลนล่างเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็มากดได้นะครับ คือเราเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับต้นเกมนะ เจ้าตัวของ Valhein นะฮะ เราก็พยายามมาเดินคุมตรงนี้นะฮะ เหมือน mage เขาจะเดินลงมาข้างล่าง เราก็ถอยลงมาก่อนนะครับ เจ้าตัวมากันก้ามันพิษค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แย่งนกไม่ทันโอเคเราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ รอแก๊กเขาดึงเนาะ โดนนะครับแก๊ก และหลังจากนั้นนะฮะเราก็รอคีล่ามา gank นะครับ ทีมเขาเป็นตัวอะไร roam วะ ทีมเขาไม่ออกของ roam ด้วยนะฮะ ตันไปจังหวะนี้ แก๊กเขาดึงไม่ค่อยโดนเลย เรารอคีล่ามา gank นะฮะ คีล่ายังไง คีล่านะฮะ บวกแล้วจอดนี้เราก็ไขไป ยิงตายเป็น first blood ไปนะฮะ ตัวที่สองก็ตามไป และตัวสุดท้ายนะฮะ เราก็ ulti ยัดไปนะฮะ ตาย ไม่ตายฮะ โอ้โห ทีเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็กลับฐานก่อนนะฮะ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกก็เป็นบิดเบดนะครับ เป็นดาบสายฟ้านะฮะ ออกของ sup แล้วนะฮะ ไอเลนตานี้ เป็น sup ทีมเขานะครับ ไอเลนนะ โอเค เราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะฮะ ทีมเขาเปิดมังกร ฟาร์มไปก่อนใจเย็นนะฮะ ulti โอ้โห ล้านไม่ทัน ยิงไปสวยงามฮะ จังหวะนี้ เป็นคิวของเรานะครับ ผมจะเล่นแวนเป็นสายกายภาพนะ ไม่เล่นแวนเป็นสายเวทนะครับ ตันไปแล้ว สวย จับเป็น combo คู่หูคู่หานะฮะสำหรับเจ้าแก๊กกับอาเลสเตอร์นะฮะ จังหวะนี้เราก็ได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะเคลียร์นะครับ อีกหนึ่ง wave นะ เฮ้ย ไอเลน สวย คอนตีแล้วไอเลนเรายิงคล้ายไปนะฮะ จังหวะนี้คล้ายไปเรื่อยๆ ไม่ตายนะครับ เราก็ถอยออกมาก่อน และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปเคลียร์ creep ตรงกลางนะฮะ บอกให้เขาสลับเลนนะฮะ นาคอสอยู่ตรงนี้ ulti ไปแล้ว ไม่ตายนาคอส โอ้โห ทีมเราไม่ดูเหรอ อืม เสียดายนาคอสนะ เมื่อกี้ผมไม่อยาก flick นะ นึกว่ามันตายแล้วอ่ะเมื่อกี้ เลยไม่ได้ flick นะครับ และทีมไม่ได้ดู map ด้วย ก็อดฆ่าไปจังหวะนี้ ตันไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่น่ารอด ทีมเราต้องมาซ้อนนะ จังหวะเนี้ย ไม่เป็นไร โอเค ผมก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นต่อไปที่ออกก็จะเป็นดาบ เอ้ย ไม่ใช่ดาบดิ เป็นฟอสเคฟนะครับ เพื่อ slow ทีมเขานะฮะ คีล่าไม่ค่อย gank เลย ก็ไม่เป็นไรฮะ เราค่อยๆฟาร์มไปก่อน skill ตันไปนะฮะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วนะฮะ แก๊กเขาไม่มีล้างเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขามีล้างหรือไม่ฮะ จังหวะนี้ผมก็จะไปตีกลางดีกว่า เพราะว่าตัวมันตายสองตัวนะ เหมือนจะเล่นแย่แล้วฮะเกมนี้ ผมตันไปแล้วนะฮะ เอาป้อมได้นะครับ จังหวะนี้นะ ยิงป้อมไปนะครับ โอเคเราได้ป้อมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ อันติเลย สวย เขาหลุดแล้วนะ และหลังจากนั้นก็จะไปเคลียร์คลิปตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ มีอันติได้ก็ใช้ไปเลยนะฮะ ตัน ตีโป้งเดียวหาย โอเค สวยงาม และหลังจากนั้นก็จะมาเลนบนนะครับ เด็กต้ามาซ้อน อันติ ไม่ได้ว่ะ เราเอาป้อมดีกว่าช็อตนี้ พอมีบูอันติไวขึ้นนะฮะ Valhein ก็จะออกเป็นคีย์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ คีเซนตินะฮะไปช่วยคีล่าทันหรือเปล่า โอเค ระวังระวัง รอก่อนฮะ ใจเย็น เอ้า เพื่อนเขาไปบวกแล้ว ได้อยู่ เฮ้ย อันตีผิดทาง โอ้โห ต้องรีบฟิกมาครับ ไม่งั้นตาย ก็จะกลับฐานก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปตีตรงข้างบนนะครับ คือเจ้า Valhein เนี่ยมันเล่นคนเดียวยากนะฮะ ข้างบนไอเลนมา เราตายแล้ว เกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะฮะ ทีมเราเล่นแยกนะครับ ผมจะมาเนียนตรงกลางแล้วกัน เพราะว่าทีมเขาอยู่ข้างบนเยอะนะครับ สู้ได้ สวย ไม่ได้แล้ว เราต้องเอาล่าง โอเค ป้อมตรงกลางแหกอะ เราเอ็นได้นะน่ะ ยิง สวย ก็เอ็นได้นะฮะ ผมจะจบเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น Valhein นะฮะในตำแหน่งของเลนมังกรใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราไม่ค่อยแบบมากับเรานะฮะ ผมกด solo rank นะครับ มันก็เลยทำให้เจ้าตัวของ Valhein เนี่ยมันเล่นยากครับ เพราะว่ามันยืนคนเดียวไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ถ้ามันมีทีมเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพของเจ้า Valhein เนี่ยมันดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่กับเพื่อนนะฮะ เจ้าตัวของ Valhein มันมีซีซีนะฮะ แล้วก็ ulti ที่รุนแรงนะครับ โอเคนะฮะ ก็เล่นเจ้า Valhein นะครับในซีซั่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้นาคอสเล่นยากนะครับ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ก็กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ